สำหรับโครงการนี้นะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากขนส่งจังหวัด สมุทรสงครามนะครับและผู้อำนวยการโรงเรียนเทคนิคจังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับเราวิเคราะห์สาเหตุในการเกิดปัญหาอุปัญหาอุบัติเหตุแล้วเนี่ย เราจะพบว่าในพื้นที่ของเราจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีปัญหาอุบัติเหตุเกี่ยวกับ ในการขับขี่รถจักรยานยนต์เยอะนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เรา ทางผมนะครับร่วมกับทางผอ.นะครับและก็ขนส่งเนี่ย ร่วมกันพิจารณาแล้วเรามองว่าเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นพื้นที่ของเรานะครับดังนั้นเรา จึง ควรมองภาพที่จะปลูกฝังวินัยการจราจรให้กับกลุ่มเสี่ยงก็คือนักเรียนที่เข้ามาอบรมวันนี้นะครับ ก็จะมาปลูกฝังความรู้ในการขับขี่ปลอดภัยในการสวมหมวกกันน็อกเพื่อจะป้องกันอุบัติเหตุให้แก่ตัวเองนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายทอดให้แก่ ญาติตัวเองนะครับหรือผู้ปกครองตัวเองนะครับรวมถึงครอบครัวตัวเอง ให้ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นในการขับขี่รถในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ครับ
ในเรื่องการดำเนินการเรื่องความปลอดภัยนะครับคณะกรรมการกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถยนต์ได้มีนโยบายที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้หน่วยงานภูมิภาคคือสำนักงานขนส่งจังหวัดเนี่ยเป็นแกนกลางในการที่จะรับจัดสรรเงินเพื่อดำเนินการเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะปัญหาปัจจุบันคือเรื่องการเกิดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์แล้วก็ทางคณะกรรมการก็กรมการบกก็ได้มีการโอนเงินสำหรับเป็นค่าจัดสรรแยกเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กโครงการนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็ได้ยื่นขอรับจัดสรรซึ่งเราก็ได้พิจารณาแล้วก็เป็นโครงการที่ถูกต้องตามนโยบายของคณะกรรมการแล้วก็ของกรมด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งคือเรื่องปัญหาการเกิดอุบัติเหตุจราจรซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจาก ตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคในการที่จะดำเนินงานขับเคลื่อนงานเรื่องความปลอดภัยเพื่อสนองตอบนโยบายของคณะกรรมการกองทุนเพื่อความปลอดภัย
เป็นโครงการที่ดีนะครับที่จะปลูกฝังจิตสำนึกของผู้เรียนนะครับซึ่งผู้เรียนของเราเป็นเยาวชนนะครับที่ต้องมีการเดินทางนะครับโดยรถจักรยานยนต์นะครับมาที่วิทยาลัยนะครับเป็นการสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างวินัยจราจรสร้างทักษะในการใช้ชีวิตนะครับและการใช้รถใช้ถนนรวมถึงเรียนรู้เรื่องกฎหมายจราจรนะครับซึ่งโตไปในอนาคตเนี่ยเด็กของเราทุกคนก็จะเป็นอนาคตที่เป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับที่จะดูแลบ้านเมืองต่อไปนะครับเป้าหมายเนี่ยกำหนดไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ทุกคนได้ให้สวมใส่หมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำโครงเนี่ยครับเวลาก็ดำเนินการนะครับจะเพิ่มเติมให้จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีผู้เรียนเข้ามาใหม่ผู้เรียนเก่าจบออกไปผู้เรียนใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่เวลาเองต้อง สร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึกแล้วก็ หาทรัพยากรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้กับผู้เรียนต่อไปด้วยครับ
เชื่อมันอุ่นใจปลอดภัยในชุมชน จะเดินถนนกลับบ้านเวลาไหน ดินแดนแห่งนี้จะเป็นเมืองที่ปลอดภัย